ทำไมสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรก แม้แต่เทวดาและพรหมต่างก็อยากมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากต้องมีบุญมากสรรพชีวิตในชั้นภูมิที่สูงกว่ามนุษย์เช่นเทวดาและพรหม ต่างยอมรับว่ามนุษย์เป็นภพภูมิที่ประเสริฐเหมาะแก่การสร้างบารมีและพิจารณาธรรมอย่างที่สุด นอกจากนี้จิตวิญญาณที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสารไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใด เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต ยักษ์ สัตว์นรก หรือเป็นเทวดาเป็นพรหมต่างก็อยากมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ถ้าภพภูมิมนุษย์ไม่ได้เป็นภพภูมิที่ดีที่สุดและประเสริฐที่สุดแล้ว ทุกสรรพชีวิตจะอยากมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทำไมภพภูมิมนุษย์ไม่ใช่มีความสุขกว่าภพภูมิสวรรค์หรือพรหมแต่อย่างใด สาเหตุสำคัญที่สุดที่เทวดาพรหมต่างก็อยากมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็คือภพภูมิอื่นๆเป็นภพภูมิแห่งการขาดสติหรือมีสติไม่สมบูรณ์ เช่นภพภูมินรกจิตของผู้ตกนรกก็จะโดนกรรมชั่วที่ตนเองก่อไว้ ตามหลอกหลอนให้ทนทุกข์จากการโดนดาบโดนหอกแทงโดนเฆี่ยนตีและโดนไฟนรกเผา เป็นทุกข์ตลอด เวลาที่จะไปคิดได้ว่าหอกดาบและไฟนรกไม่มีจริงเป็นแค่ภาพมายาเสมือนจริงที่มาหลอกเท่านั้นแค่เวลาคิดยังไม่มีเลยจะไปมีเวลามีสติมากพอไปพิจารณาความจริงว่าหอกดาบและไฟนรกไม่มีจริง เป็นแค่มายาได้อย่างไรเพราะสัตว์นรกต่างก็โดนบาปกรรมบังตาบังจิตของพวกเขาไว้ตลอดเวลา ภพภูมิแห่งความสุขจิตของผู้ที่อยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆพวกเขาก็จะเสพสุขอยู่ตลอดเวลา ผลบุญจะนำความสุขมาบังตาบังจิตของพวกเขาเอาไว้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันกับพวกที่ตกนรกโดนผลบาปบังตาบังจิตเอาไว้ในขณะที่ภพภูมิมนุษย์สามารถเห็นการเสพทุกข์เสพสุขของทุกชีวิตในทุกระดับ นอกจากนี้มนุษย์ยังมีเวลาเหลือเฟือพอที่จะพิจารณาความจริงของชีวิตด้วยมีช่วงเวลาที่เขาประสบทุกข์ในชีวิตและก็มีช่วงเวลาที่เขาประสบสุขในชีวิตถ้ามนุษย์คนนั้นใช้เวลาพิจารณาความจริงของชีวิตเขาก็จะเห็นกฎของอนิจจังและทุกขังของทุกชีวิตและก็จะเห็นการทำงานของกฎแห่งกรรมหรือการทำงานของวิบากกรรมที่กำหนดให้มนุษย์ต้องเดินตาม เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเราจึงควรเห็นคุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์ อย่าให้เสียโอกาสเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ และก็อย่าหลงมัวเมาเรื่องของสุขทุกข์ทางโลกมากเกินไป จนไม่มีเวลาหันมาปฏิบัติธรรมเพื่อปรับระดับจิตใจของตนเองให้ดีขึ้น ตราบใดที่เรายังมีโอกาสอยู่ในโลกมนุษย์ ยังมีเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อยกระดับจิตของตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงการดับทุกข์ได้